เสร็จแล้วโอเคครับเริ่มเลย ผมจะแบ่ง จะแบ่งขั้นตอนแรกคือขึ้นด้านบนก่อน ผมด้านบนเราจะแบ่งยังไงสมมุติว่า เด็กมาผมยาวๆทั้งหมดเลยเนาะตัวเนี้ย
ครับ
ยาวแล้วนะจะแบ่งบนหูเลย จุดมงกุฎด้านบนสูงสุดเลยจุดโหนกด้านบนเนี่ยตัวเนี้ยแบ่งเป็นครึ่งเลยครับเนี่ย
อืม
ครึ่งหนึ่งกับครึ่งหน้า ใส่ถ้าสมมุติว่าเป็นเด็กป.5 ป.6 เนาะใส่เบอร์3ครับใส่เข้าไปเลย10 มิลเนาะ
ใช่
ไถเลยครับจากนี่มา ตรงนี้เลยครึ่งหนึ่งไม่ใช่มาจากหน้านะหน้านี้คือ skinhead นะครับ
ครับครับ
ไถตรงนี้ก่อน ดึงมาด้านหลังให้หมดเลยครับเนี่ยไถมาด้านหลังโค้งลงมาด้านล่างเลยเนี่ยทั้งหมดเลยให้เท่ากันหมดเลยนะ
ครับ
นี่ครับไถขึ้นไปเลยไถย้อนมาให้หมด ไถขึ้นไปให้กลมเลยนะครับกลมเลย ข้างหลังนี้ไม่เกี่ยวนะนี่คือขั้นตอนแรก ตรงนี้เสร็จปุ๊บเหลือด้านหน้าที่ตรงนี้จะเป็นโก๊ะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นโก๊ะเสร็จปุ๊บเราถอดฟันครับ
อืม
แล้วใช้หวีใหญ่ด้านห่างครับ จับหวีแบบนี้นะ
ครับ
ยืนด้านซ้ายทีเนี้ยยืนด้านซ้ายผมด้านบนเนี่ย ผมจะแบ่งเป็น2ส่วนครับ ซ้ายและขวาตัดซ้ายยืนซ้ายตัดขวายืนขวาสมมุติเราตัดซ้ายคือจุดที่2ใช่ไหม จับปัตเตอร์เลียนแบบนี้ครับตั้งขึ้นมาเลยจากกระโหลกเหลี่ยมกระโหลกศีรษะ เหลี่ยมกระโหลกศีรษะ เหลี่ยมซ้ายและเหลี่ยมขวาต้องเสมอกัน ข้างหน้า ความสูงขอบทรงอยู่ที่ลูกแก้ว
แก้ว
ลูกแก้วด้านข้าง นะครับตรงนี้เลย เหนือขมับขึ้นไป นะครับตรงนี้ แล้ววางขึ้นมาจาก ด้านล่างตักผมขึ้นมาเลยนะครับให้ติดตรงนี้ผมยาวอยู่ยังไม่ได้สนใจนะแต่ถ้ายืนด้านซ้าย โคนหวีที่อยู่มือเราต้องยกขึ้นปลายหวีมาวัดฐานฐานตรงไหนทีนี้ตรงที่เราใส่เบอร์ตัดไงครับตรงนี้เป็นฐานกำหนดความยาว
ขึ้น ใช่
ถ้าตรงนี้ยาวปุ๊บเราก็ยกขึ้นมาวัดเชื่อมข้างหน้ายกขึ้นเห็นไหมครับผมตรงนี้จะเหลือเยอะกว่า
ครับ
แต่ปลายหวีเราห้ามยกขึ้นอย่างนี้นะครับอู้ได้เยอะจังเลยสนุกเลยนะแม็กกี้แจ็คกี้เนาะ <laughs> ยกขึ้นครับ หน้ายกเท่าไหร่จะสูงเท่านั้นถ้าเด็กบอกว่ายาวยกสูงได้ครับ ถ้าเด็กบอกมาตรฐานเราวัดเกณฑ์พอดีเป๊ะเลยสมมุติตรงนี้เห็นครับเนี่ยนะครับ
เออ
ไล่ขึ้น แล้วก็เดินทีละครึ่งหน้าหวีในการตัดผม ไม่ใช่ว่าผมเยอะๆใส่ปื๊บแล้วก็ดันปื้ดล็อกล่องขั้นบันได สุดท้ายทำไงทีเนี้ยขอแก้ จบเลย เพราะฉะนั้นเดินทีละครึ่งหวีนะครับในการกินผม ไม่งงเนาะ
นิด
จ้ะทีละนิดครับเนี่ยค่อยๆเดินสมมตินี่นะเนี่ยไล่ ยกเดิน เดิน ไปถึงแค่ไหนครับทีนี้
ครึ่ง
ครึ่งหนึ่งแล้วหยุดนะหยุดแค่ครึ่งนะครับไม่ใช่ว่าต่อเลยนะครับโอ้เลยโค้งเลย
ไปฝั่งนู้น
มันเลยครับข้างนี้อ้าวสั้นแล้ว
ไม่ได้
หรือบางคนขี้เกียจเดินครับ
<laughs> เรียบร้อย
มีอย่างนี้ด้วยก็หนูเห็นที่ร้านเขาตัดนะเขาตัดมากี่หัวแล้วครับจริงไหมเพราะนั้นแค่นี้จบนะครับสุดปุ๊บตัดซ้ายยืนซ้ายตัดขวาเปลี่ยนด้านเดินครับทีนี้เดินมาด้านขวาแล้วนะ ตัดด้านขวาทีเนี้ย ปลายหวีต้องยกแล้วนะครับโคนหวีชิด
ชิด
วัดฐาน ด้านซ้ายปลายหวีวัดฐานโคนหวียก
ยก
กลับกันนะไม่ใช่ว่าเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมจบนะครับโอเคเนาะ
ยก
เหมือนเดิมครับจากเหลี่ยมกระโหลกด้านขวาวางขึ้นไปปลายหวีต้อง เกิน แนวผมลูกค้าออกมาด้วยให้เอาช่องที่หนึ่งนี่ออกมาเลยครับ
อ๋อ
ใช้ช่องที่สองเลย ชัดเจนเนาะเนี่ยยกขึ้นมาครับเพราะส่วนใหญ่ช่างบอกว่าอาจารย์เด็กไว้ผมยาวไม่ตัดข้างหน้าค่ะเอาแค่นี้นะคะ ตรงนี้เป็นไงครับ
ไม่เลย
โก๊ะเลยจ้ะเพราะฉะนั้นยกถ้าบอกว่ายาวคือยกสูงครับ ใช่ไหมยกสูงผมจะเหลือเยอะครับ ถ้ามาตรฐานก็วางให้เป็นธรรมชาติที่สุด เดินขึ้นไป1หวี ตักผม2หวี3 4 5 6 7 8 9 10แล้วแต่ผมมากผมน้อยแต่ในการเดินปัตเตอร์เลียนห้ามกดลงนะครับ ไม่ใช่กดลงอย่างนี้นะ ดังเพราะมากเลย
เสียงเพราะ
แล้วมันก็จะเป็น ฟันปลา นะครับเพราะนั้นเดินให้มันขนานกับตรงนี้ครับเนี่ยดูฟันเห็นไหมเนี่ยฟัน เดินพอดีกับหวีเลยนะครับไล่ขึ้นไป หลังจากเราเก็บทั้งสองด้านมาเชื่อมกันเสร็จปุ๊บ อันนี้โอเคแล้วทีนี้ด้านข้างทีนี้ผมจะแบ่งด้านหลังอีกแล้ว จากจุดมงกุฎลงมาหาขวัญต่ำกว่าขวัญเนี่ยครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็เหลี่ยมกะโหลกด้านซ้ายกับเหลี่ยมด้านขวาให้เสมอกัน แบ่งเป็นอีกโซนหนึ่ง ยืนด้านซ้ายก่อน จับหวีตั้งไปประมาณ45องศาใช้ช่องที่2และ3ในการตัด ไล่ไปให้ติดศีรษะไปเลยนะครับตรงเนี้ยเนี่ย ตัดไปเลยไปถึงตรงกลางนี่ ดูนะ วางไป1 2 3 5ถึงนี้เสร็จ โอเคครับเดินต่อไปนู่นเลยครับไล่ไปเรื่อยๆจนถึงฝั่งนู้นแต่ถ้าเจอผมย้อนล่ะ ผมย้อนมาด้านหลังเราสามารถตักขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้แต่ถึงแค่จุดมงกุฎสูงสุดของศีรษะลูกค้าไม่ใช่ต่อไปนู่นนะ
จุดมงกุฎ ต่อก็ปลาไม่แย่
ครับผมเปลี่ยนทรงครับ หรือว่าย้อนมาทางนี้ล่ะเราก็ตัดย้อนไปข้างหลังครับไล่ไปเลยเอ๊ะทำไมผมเสียงดังขึ้นดังขึ้นมันนะเนี่ย
มีกำลังแล้ว
มันมากเลย
กินข้าวอิ่มแล้ว
กินข้าวอิ่มแล้ว เห็นไหมครับไล่ขึ้นไปเนี่ย เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่1เก็บผมด้านบน ขั้นตอนที่2ทีเนี้ยขั้นตอนที่2เนี่ยต้องระวังเลยนะทีเนี้ย ตีกรอบทรงแล้วข้างๆกรอบทรงด้านข้างเอาตรงไหนเป็นเกณฑ์ จุดที่1คือ ขมับหรือลูกแก้วใช่ไหมลูกแก้ว
ครับ
จุดที่2เหลี่ยมศีรษะด้าน ขวา
ซ้ายขวา
จุดที่3ต่ำกว่าขวัญ
จากของขวัญ
จุดที่4เหลี่ยมศีรษะด้านซ้ายจุดที่5ลูกแก้วซ้าย
แก้ว
นะครับเราเริ่มจากจุดที่1ก่อน ไถมาหาจุดที่2จับปัตเตอร์เลียนแบบนี้ครับ นี่แนวนี้เลย ใช้มุม ครึ่งหนึ่งของศีรปัตเตอร์เลียนนี่ครับลงที่ตรงอะไรนะลูกแก้วเนี่ย เอียงมาข้างๆเห็นไหมครับแล้วไถมาหาจุดที่2ครับ แต่ห้ามลงเต็มหน้าอย่างนี้นะครับ มุมขวาเอียงออกด้านขวานะมุมขวาเอียงออกครับไถมาหา2ไถมาหา2ถึงจุดที่2หยุดแล้ว ด้านล่างไถขึ้นไปตรงไถตรงเลยนะครับไม่ใช่ไถหยุดนะถึงฐานแล้วหยุดถึงฐานแล้วหยุดเป็นขอบกะลาครอบงานหยาบอีก เพราะฉะนั้นไถตรงขึ้นตรงๆเลยครับไถขึ้นไปตรงๆเลยเนี่ย ขึ้นตรงๆเลยนะแต่อย่ายกขึ้นอย่างนี้นะยกอย่างนี้ก็ไปนี่นะไถตรงๆครับลูกค้ามาพอดีแจ๋วเห็นไหมครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูเลย
นักเรียนเหรอ
ใช่ครับ
นักเรียนได้ลงทรงกัน
จนมาถึงตำแหน่งที่4ครับคือ เหลี่ยมด้าน ซ้าย
ซ้าย
ตำแหน่งที่5ครับทีนี้จับปัตเตอร์เลียนแบบนี้แล้วนะ วางขึ้นมามุมซ้ายเอียงออกครับวางครึ่งหนึ่ง มุมซ้ายเอียงออกสวัสดีครับนั่งรอกันครับ ไถไปด้านหาเชื่อมตำแหน่งที่4ครับปื๊ดไป อันนี้ปัตเตอร์เลียนเปลือยเลยนะ
นั่งรอนั่งข้างบนเลยเหรอ อ๋อได้ค่ะนั่งได้
เสร็จเลยหลังจากนั้นครบจบ
จบ
เสร็จปุ๊บแล้วก็
เก็บผม
เก็บรายละเอียดไถจากตำแหน่งจรด้านซ้ายไปหาด้านขวาไถขึ้นตรงดึงหนังให้ตึงนะ มือไปด้านซ้ายดึงขึ้นเนี่ยไถขึ้น ไถขึ้น ไถให้รอบ นะ
เก็บให้หมด
เก็บให้เกลี้ยงนะครับไถให้เกลี้ยง จนถึงฝั่งนี้ ถ้าลูกค้าหลังๆผมจะใช้ตัวนี้ เก็บเพื่อ
ขาว
ให้มันขาวนวลขึ้นมาอีกแต่เราไม่ไถถึงขอบนะไถแค่ครึ่งเดียว ตัวนี้นะต้องระวังนะมันคมมากนะครับดึงหนังให้ตึงแล้วค่อยไถ ตรงส่วนตีนผมด้านล่างประมาณครึ่งศีรษะครับ มันจะไล่เหมือนกับทรงเรียนเฟดขึ้นมาเลยนะจะขาวจั่วเดี๋ยวจะตัดให้ดูวันนี้ นะจนสุดหมดเลยหลังจากนั้นก็แปรงขัดออก เช็คความเรียบร้อยเสร็จก็ประมาณนั้นมีกี่ขั้นตอนนะ1เบอร์รอง
ครับ
2หวีใหญ่เก็บมาเชื่อม3เก็บด้านบน
หวีใหญ่ เก็บขอบ
ด้านบน
ซ้ายตัดซ้ายขวาตัดขวา
ขวา
นะครับแล้วก็เก็บด้านมุมท้ายทอยนี้
ด้านข้างด้านหลัง
2แล้วนะ3ไถขอบ
ขอบ
มุมด้าน
ขวา
ขวาเอียงมุมขวาออกซ้ายเอียงซ้ายออกแล้วก็ไถไปเชื่อมกันทั้งหมดแล้วก็เก็บด้านข้างให้จบ
ข้างหลังถ้าเราเก็บเปิดมาแบบด้านข้างได้ไหมอาจารย์
ได้ครับได้เหมือนกันครับ
เปิดรอบเลยปึ๊บ
นี่มาเปิดรอบนี้ก็ได้เนี่ยอย่างนี้ก็มาเชื่อมกันเลย
ใช่ ใช่
อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามาถึงนี้ก็ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ได้ทั้งสองแบบ
เอาแต่ความถนัด
ยาวเลยก็ได้
ใช่แต่ว่าอย่าให้เกินฐาน ประมาณนี้เนาะ
ครับ